พบพ้อกับพ่อถาปลูกต้นไม้ channel เนาะนะครับ ยามมื้อแลงเนาะ วันที่ 7 นะครับ 7 กรกฎาคม 2566 เนาะ กะออกมานาคือเก่าเหมือนเดิมเลยพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ว่าจะมาเกี่ยวหญ้าเนาะ ทำความสะอาดให้ต้นไม้นะครับ มันรกแฮงเบิ่งนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ หลังจากฝนลงเนาะ ฝนลงก็หญ้ารกขึ้นมาหลายพี่น้อง มางำต้นไม้แหน่ มาเฮ็ดให้ต้นไม้เรียวยาวเนาะ ยืด ว่าง่ายก็แย่งแสงกันนั่นล่ะเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง หมากกระทกรกหรือว่าหมากอิหยังเขาเอิ้น นี่ เห็นบ่ เป็นหมากเลยเด้พี่น้อง นี่ ได้กินแล้วนะครับ นี่จักหน่อยก็สุกเนาะ ปลูกไว้นี่เป็นเครือ โอ้ อยู่เทิงพุ้นก็มี โอ้ ขึ้นนำต้นไม้เลยนะครับ ต้นตะเคียนทอง ต้นประดู่เนาะ พี้ ลามมาพี้ นำต้นกล้วยนำหมู่นี่นะครับ ทางพื้นเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดหญ้าซุมนี้นะครับ เพิ่งเฮ็ดมาเรื่อยๆ เนาะ เฮ็ดโซนข้างทางนี้ก่อนนะครับ นี่ข้างทางทางนี้เนาะ นากะดำแล้วแล้วพี่น้อง นา <coughs> สองไฮ่เนาะ นี่ดำแล้วแล้วนะครับ ดำแล้วมาสามมื้อแล้วนะครับ พอดีน้ำกะบกจบเจือ บ่ได้เปล่งยากนะครับ นี่ผมก็ปลูกผสมผสานเนาะ มีทั้งสาคู นี่สาคูนะครับ หัวสาคูเนาะ สาคูแดงนี่ เหมือนสาคูขาวนะครับ ต่อมาก็เป็นมัน 5 นาทีเนาะ เป็นบักหุ่ง เป็นกล้วย เป็นหว่านไฟ นี่หว่านไฟ หมากเขียบนะครับ หมากหมากเนาะ นี่เห็นบ่ อันนี้ก็เป็นไอ้ขมิ้นนะครับ นี่ขมิ้น เป็นดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งเนาะ นี่ขมิ้น อันนั้นดอกกระเจียวขาวนะครับ ก็เป็นดอกกระเจียวขาว ดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งอยู่พุ้นเนาะ เป็นขอนแคน เป็นไม้พะยูงนะครับ นี่เห็นบ่ ผมปลูกผสมผสานนะครับ นี่เป็นไม้พะยูง ไม้ประดู่ ไม้ยางนา ต่อมาก็เป็นมัน 5 นาทีนะครับ นี่ก็เฮ็ดหญ้านะครับ เฮ็ดหญ้าไปเรื่อยๆ ก็ตกแต่งกิ่งก้านต้นไม้นำนะครับ นี่ ตกแต่ง เห็นบ่ อันนี้เป็นขิง ขิงทรายนะครับ บ้านเฮาขิงทรายกินกับพวกแกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้นะครับ หรือว่าไปต้มกินแก้โควิดพี่น้องนี่นะครับ เป็นข่าเนาะ ข่าแดงบ้านเฮานี่ละนะครับ นี่เห็นบ่ พะยูงผมก็แต่งกิ่งให้เพิ่นแล้วนะครับ แต่งกิ่งให้เพิ่นแล้วเนาะ นะครับ ต่อมาก็เป็นพวกไอ้คอนแคน เป็นไม้คูนนะครับ นี่เห็นบ่ ไม้คูน เป็นมะเขียบนะครับ มะเขียบ ตัวนี้เป็นมะเขียบม่วงนะครับ มะเขียบม่วงเนาะ กำลังเป็นหมากพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่เพิ่งเป็นหมากปีแรกนะครับ <coughs> นี่แหละปีที่ 3 กำลังเริ่มเป็นหมากนะครับ นี่เห็นบ่ ผสมผสาน แต่ว่าไอ้พริกไทยผมเป็นดอกหลายเด้อพี่น้องปีนี้เนาะ นี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจักหน่อยเนาะ เบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ พริกไทย อยู่ทางนี้ก็ <coughs> ปลูกไอ้นี่ บัวสันโดษพี่น้อง บัวสันโดษนี่ ผมเอามาปลูกไว้ปีกายนี่เนาะ นี่เอามาฝังไว้นี่นะครับ ปีนี้ก็เลยงามเลยเด้นะครับ เมื่อเฮาเฮ็ดมันเป็นธรรมชาติเนาะ เฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติก็สร้างให้เฮาบาดนี้นะครับ นี่ พริก เห็นบ่ พริกก็เริ่มเป็นดอกแล้วพี่น้องนะครับ นี่ก็มีพวกอีหลอกดอกกระเจียวอยู่นี่เนาะ อีหลอกนะครับ ดอกกระเจียวนี่เห็นบ่ โทษทีนะครับ พามาเบิ่งไอ้พริกไทยเนาะ นี่ เริ่มเป็นหมากเป็นนี่เลยเด้พี่น้องนะครับ มีสมุนไพรเถารางแดงขึ้นนำพร้อมนะครับ นี่เถารางแดงเนาะ พูดเครือเพิ่น เครือใหญ่เพิ่นเนาะ บัดนี้ขึ้นไปเทิงๆ บัดนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ดกเด้อพี่น้อง ขามันจับเบิดนี่ โอ้โห ได้การอยู่นะครับ สิได้หลายอยู่นะครับ โอ้โห โอ้โห ทั่วเบิดนะครับ ฮอดยอดกักนะครับ ฮอดเครื่องลำพะยูงต้นนี้เนาะ พะยูงต้นนี้ก็ 8 ปีนะครับ นี่พริกไทยก็ พริกไทยผมนี่ปีที่ 3 เนาะ เริ่มออกหลายปีนี้นะครับ นี่เห็นบ่เนาะ นี่ละปลูกป่า เฮาก็ปลูกพริกไทย ปลูกมีใส่น้ำ เพราะว่าพริกไทยมันมักร่มรำไรเนาะ พริกไทยหรือว่าพลู พริกไทยนี่ก็ขยาย สามารถขยายได้นะครับ แต่ว่าผมก็บ่ทันได้เฮ็ดเนาะ นี่ล่ะ ก็ค่อย ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เรียนรู้ไปนำเนาะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ นะครับ มีมดแดง มีนี่ผมเด็ดพี่น้อง มดแดงไต่อยู่นำหมู่ ทั้งมาทั้งนี้ก็เป็นพวกไม้ยาง ไม้แดง ไม้ตะเคียนทองนะครับ นี่เห็นบ่ ตะเคียนทองผมนะครับ นี่เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ตะเคียนทองก็ได้พุ้น แม่นเบิดละ เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ ไม้ยางนา ไม้สักนะครับ ประดู่ มีมันพร้อม มันแหล่ มันงาช้างเพิ่นเอิ้นเนาะ คันนาคันนี้ก็มีเบิดดอกกระเจียว อีหลอกดอกกระเจียวไปเรื่อยๆ นะครับ เทิงดอกกระเจียวขาว เทิงดอกกระเจียวแหล่เนาะ ไปนำกัน ก็มีประดู่ ชิงชัน มา ตะเคียนทอง ไม้แดง ไม้พะยูง ไม้ยางนะครับ ไม้มะค่าโมงนะครับ นี่เป็นหลักๆ ก็คือ ไม้ยางนา ไม้มะค่าโมง ไม้ตะเคียนทองนะครับ นี่คันนาคันนี้เนาะ กว้างกับ 3 เมตรกว่าๆ 4 เมตรเนาะนะครับ ปลูกไม้สี่แถวนะครับ สี่แถวกับระยะไอ้ต่อกันกะ 10 เซนก็มี ติดกันก็มีนะครับ แล้วแต่เนาะ นี่ปลูกไปเรื่อยๆ นะ ต้นใดใหญ่ก็ใหญ่ ต้นใดน้อยก็น้อย แล้วแต่ระบบนิเวศ ธรรมชาติเขาจัดการกันเองนะครับพี่น้อง นี่ล่ะ ทางนี้ก็หว่านข้าวเด้อพี่น้อง ข้าวงามอยู่ปีนี้นะครับ นี่เห็นบ่ ปีกายนี่ได้เกี่ยวนิดเดียวเนาะ ปีนี้ได้การอยู่นะครับ ข้าวท่า เพราะว่าผมหว่านไว้ก่อน ผมหว่านแต่เมษาเนาะ นี่ละ ปลายเมษาผมหว่านนะครับ พอดีน้ำบ่ทันมา แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีน้ำแล้ว ข้าวก็ใหญ่แล้วนะครับ สามารถ <coughs> หลกมาสามแถวนี้ได้ ก็แม่นสามก็ได้นะครับ เนาะ นี่ล่ะ ป่าก็เริ่มใหญ่คือกันพี่น้อง ป่า 5 ปี <coughs> 5 ปีลงมาเนาะ ตัวนี้ 5 ปีจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็ปลูกคะเข้าไปเรื่อยๆ ซุมบ่ทันฮอดปีก็มีเนาะ ต้นไม้ผมอยู่นี่ ซุม 5 ปีลงมาก็มีนะครับ ซุมใหญ่นี่คือซุม 5 ปีนะครับ แต่ว่าต้นนี้นี่ 8 ปีนะครับ 9 ปีนี่เนาะ พะยูงต้นนี้นะครับ วัดรอบกะ 60 70 แล้วนะครับ เกือบ 70 แล้วเนาะ นี่ล่ะ ความสูงกะประมาณ 10 เมตรนะครับเนาะ ผมก็บ่ได้ลิกิ่งมันดอกนะครับ ก็จ่งไว้ได้นี่ แต่ว่าอันนี้เป็นต้นลูกเพิ่นเด้อพี่น้อง นี่ ต้นลูกของต้นนี้เนาะ นี่น้ำหมู่นี่ต้นลูกของเพิ่นนะครับ นี่ก็แม่นต้นลูกของเพิ่น พุ้นต้นหนึ่งอยู่พุ้น ต้นหนึ่งอยู่นี่ หลายเด้อพี่น้อง หมู่นี่แม่นเบิดละลูกของเพิ่นเนาะ นะครับ มีมะค่าโมง มียางนา มีพะยูง อันนี้มันจั่งบ่แม่นลูกเนาะ กะเอาจบไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ